สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่ห์รักวังหลวงค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมารีวิว ID เกม 2 ID เนาะเป็น ID ที่เล่นมาเกือบ 4 ปี แล้วก็อีกอันนึงเป็น ID ที่เล่นมา 4 เดือนนะคะ มาดูกันว่าจะแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะเนื่องในโอกาสที่เกมนี้นะคะเล่ห์รักวังหลวงเนี่ยกำลังจะครบรอบ 5 ปีค่ะ เดี๋ยววันที่ 26 มีนาคมนี้จะมีกิจใหญ่เนาะกิจครบรอบ 5 ปีนะคะ เดี๋ยวมาดู ID นี้กันก่อนเนาะ ID นี้นะคะจะเป็น ID แรกของทัพทิมก็คืออยู่ในเซิร์ฟเอเชีย 145 นะคะ เล่นมาถ้านับจากวันแรกเลยนะ 4 ปีละ แต่ก็คือไม่ได้ล็อกอินทุกวันเนาะ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทัพทิมย้ายประเทศอะค่ะ ทัพทิมหายไปเลย 300 วัน คือลบเกมทิ้งไปเลยเนาะ เพราะมันยุ่งมาก แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีหนึ่ง ก็ใช้ ID นี้เล่นตัวเดิมเลยนะคะ ถ้านับจากวันที่เริ่มต้นจริงๆก็คือเกือบ 4 ปีนะ 3 ปีกว่านะคะ ดูที่จำนวนวันล็อกอินตรงนี้นะ อันนี้จะนับแค่จำนวนวันที่เราเข้ามาล็อกอินเนาะ ถ้าบวกไปอีก 300 วันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีกว่าๆนะคะ เกือบ 4 ปีละ ID นี้ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ในส่วนของพลังนะคะจะอยู่ที่ 2,250 ล้านนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตำแหน่งนะคะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 51 ละ เป็นองค์หญิงเหอซัวโซอีนะคะ ได้เวลาไปทักทายวังคุณหนิงเนี่ยจะได้อยู่ 270 ตำลึงต่อวันนะคะ มาดูในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจำนวนคู่หูทั้งหมดเนี่ยมี 53 คนเท่านั้น จำนวนคนรู้ใจยิ่งน้อยเลยค่ะ มีแค่ 16 คนเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคู่หู 53 คนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตัวหลักเนาะ แล้วก็ตัวจุ้นอ๋องกับชินอ๋องที่มาครบ แล้วก็วีรสตรีที่มาครบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวพิเศษอย่างซ่างกวนหวานเอ๋อ ฟ้าหลี่ฮวา ตู่กูเหมิง แล้วก็ชีชีเก๋อเนี่ยก็ได้มาครบแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวเล็กตัวน้อยประปรายที่ทีมเก็บมาได้บ้าง แม่นมหลงก็ได้มาแล้วนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะ แม่นมหลงอะ กว่าจะได้มาก็เล่นมา เนี่ยเพิ่งได้ตอนที่กลับมาเล่นอีกรอบนึงก็คือ 3 ปี 4 3 ปีกว่าเขาไม่เล่นกันละ ก็เลยมีโอกาสได้มานะคะ แต่เนื่องจากแม่นมหลงอ่ะ เขาเป็นจุดเด่นเดี่ยวอำนาจใช่ไหม ก็เลยปั้นนิดนึง ในส่วนของตัวประกอบอื่นๆก็ไม่ค่อยได้เก็บค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไว้เนาะว่าถ้าเรามีตัวคู่หูเยอะๆอ่ะ แล้วเวลาเราไปเล่นอุทยานหลวงอะค่ะ เราจะต้องเปิดช่องช่วยเหลือเยอะนั่นเองเนาะ ซึ่งช่องช่วยเหลือตรงเนี้ย มันต้องใช้เงินนะคะ หรือว่าจะอัพวิทยายุทธวังหลวงก็ได้ แต่ว่ามันก็ใช้หยกเขียวเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะเราเปิดเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าทับทิมอะชอบกิจชามาก ชอบการประลองชามาก เพราะฉะนั้น คู่หูที่เราจะสามารถเปิดได้ก็จะเอาแค่ 30 คนเท่านั้น ถ้าเกิน 30 คนปุ๊บทับทิมจัดเข้าช่องช่วยเหลือไปเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดการประลองชาอะไรเงี้ยทับทิม ทำวิดีโอสอนประลองไว้แล้วเนาะ แต่เนื่องจากว่ามีคู่หูแค่ 53 คนน่ะ จริงๆถ้าใครสามารถมีเยอะกว่านี้ได้นะทุกคน ก็ดีนะคะ ถ้ายิ่งมีคู่หูเยอะจะทำให้เรายิ่งมีค่าเลือดเยอะ ค่าเลือดเยอะช่วยในนี้ค่ะ ตรงสนามประลอง สนามประลองเนี่ยจะใช้ค่าเลือด ของคู่หูทุกคนมาประลองนะคะ ค่าเลือดก็คือตัวนี้ status รวมตรงนี้นะคะ เรียกว่าค่าเลือดค่ะ ส่วนถ้ามีคู่หูเยอะเนี่ยก็คือจะมีค่าเกียรติยศเยอะใช่ไหม ค่าเกียรติยศเยอะก็ไปใช้หลายอย่างเลย ก็คือตำหนักโซ่อันเนาะ ตำหนักโซ่อันใช้ค่าเกียรติยศนะคะ จำนวนคู่หูอ่ะ ตำหนักโซ่อันก็มีส่วนนะคะ แล้วก็ค่าเกียรติยศก็จะไปในส่วนของการล่าสัตว์ใช่ไหม ก็คือมีประโยชน์แหละถ้าใครแบบว่าโอเคกับการมีคู่หูเยอะๆอะนะ ส่วนคนรู้ใจทับทิมก็มีแค่นี้ 13 คนใช่ปะ เนี่ยมีแค่นี้เลย คือคนรู้ใจยิ่งมีเยอะก็ดีเพราะว่าเขาจะมีพันธนาการใช่ไหม มีพันธนาการก็จะทำให้เราสามารถอัพพลังให้กับคู่หูเราได้เยอะก็ช่วยในเรื่องของกิจอำนาจค่ะ จริงๆแนะนำให้อัพคนน้องคนนี้นะ เซินหลิงหัวนะคะ เนี่ย เซินหลิงหัวพันธนาการ 3 คน ซึ่งเป็น 3 คนที่เราบางทีอาจจะได้มาช่วงต้นๆด้วยซ้ำสามารถปั้นได้นะคะ มาดูชาร์ตอันดับกันนิดนึงนะคะ แม้ว่าทับทิมจะไม่ได้เล่นมา 300 วัน แต่ว่าทับตอนกลับมาเล่นนะคะ ทับทิมก็ยังแบบว่าปั่นตัวเอง ปั้นตัวเองให้มันขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 เห็นปะ เนี่ย จริงๆเซิร์ฟนี้คนเล่นแบบว่า 50 คนได้มั้ง ที่ยังเล่นๆกันอยู่นะ เนี่ย ซึ่งตอนนี้ทับทิมก็อยู่อันดับ 9 มาตลอดเลยนะคะ ไม่สามารถแซงขึ้นไปอันดับ 8 ได้แล้วนะ คืออันดับ 8 เขาก็เล่นอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ยังอยู่ก็ยังจะมีคนที่ขึ้น V8 V9 เนี่ยก็คือยังเล่นอยู่ คนนี้แบบสุดแล้วนะ V13 แบบว่าสุดมาก คนนี้เป็นคนไทยนะคะทุกคน คุณวา เป็นคนที่ทำให้ทับทิมกลายเป็น VIP ด้วย จริงๆทับทิมไม่เคยเสียเงินกับเกมนี้เลยนะ แต่ว่าคุณวาเขาเติมเงินให้ทับทิมนะคะ ทับทิมได้เป็น VIP 3 ถ้าใครที่ตั้งใจจะเติมอยู่แล้วนะ VIP 3 คือดีมากนะคะ ดีมากตรงที่มันจะมีแบบ 1 คลิกแบบเร่งด่วนทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้ใจเนาะ 1 คลิกแบบว่านัดพบอะไรอย่างเงี้ย 1 คลิกท่องเที่ยวตรงเนี้ย 1 คลิกท่องเที่ยวเนี่ยตรงเนี้ยได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เป็น VIP รวมไปถึง 1 คลิกล่าสัตว์ด้วยตรงนี้นะ 1 คลิกล่าสัตว์มีให้ดูไหมนี่ เริ่มล่าสัตว์เห็นปะมันจะมียิงที่ อ๋อเป็นยิงธนูอัตโนมัติทุกคนเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกดอะไรเลย ยิงได้เลยอะไรเงี้ย V3 นะคะ ถ้าใครสนใจรวมไปถึงตรงสหายด้วยมันจะมี 1 คลิกกดรับบารมีตรงนี้นะคะ ดีงามมากทุกคนมันประหยัดเวลาประหยัดพลังชีวิตไปได้เยอะเลยนะคะ นอกจากนี้แล้ว ในส่วนของอีเวนท์ทุกคนชอบมีคนถามว่าสปอยเนื้อเรื่องให้หน่อยได้ไหมคะ คือการที่ทับทิมไม่สปอยเนื้อเรื่องก็อยากจะบอกว่าทับทิมเองก็ยังอ่านไม่จบทุกคน ทับทิมอยู่อันดับ 7 นะคะ เล่นมา 3 ปีกว่าเนี่ย อยู่ที่บท 231 อยู่เลยนะทุกคน จะบอกว่าทับทิมหายไป 300 วันมันก็ไม่ใช่ เห็นไหม คนที่เขาเล่นมาตลอด เขาก็อยู่ที่ไล่เลี่ยกับทับทิมนะ 235 237 เองเห็นไหม อันดับ 1 เขายังอยู่ที่บท 281 อยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยว่าไม่สามารถสปอยตอนจบได้ เพราะยังไม่มีใครอ่านจบเลย และอยากจะบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ออกนอกทะเลไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็เสริมนั่นเสริมนี่ไปเรื่อยๆจนแบบอ่านไปก็ยังงงอยู่ว่าไปจุดนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เขาก็ให้มันยาวให้เรามีอะไรอ่านไปเรื่อยๆ กว่าจะกลับเข้ามาเนื้อเรื่องหลักอ่ะตอนที่ทีมอ่านถึงตอนเนี้ยกลับเข้ามาเนื้อเรื่องหลักแล้วแต่จริงๆที่ไม่สปอยก็คือว่าก็เป็นการให้เกียรติเกมเขาด้วยค่ะว่ามันก็เป็นจุดขายของเขาอะเนาะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยอะทุกคนอยากเล่นเกมนี้เพราะว่าอยากอ่านเนื้อเรื่องมันใช่ไหมล่ะมันก็เป็นจุดขายของเกมถ้าเราสปอยเกมปุ๊บฉันอาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แต่พูดไปอย่างนั้นแหละทุกคนทำสวยจริงๆแล้วคืออะไรรู้ไหมจริงๆแล้วคือจำไม่ได้ <laughs> จำเนื้อเรื่องมันไม่ได้ที่อ่านมาทั้งหมดอะนะจำได้แต่หลักๆเท่านั้นเนื้อเรื่องที่มันออกทะเลไปนี่คือจำไม่ได้เลยเพราะทับทิมเล่นทีนึงอ่ะช่วงแรกๆมันอ่านได้วันละหลายบทใช่ปะบทหนึ่งสองบทอ่ะวันหลังๆมาก็จะอ่านได้แค่วันละ1บทใช่ปะตอนนี้คือเดือนละ1บทก็คืออ่านได้แค่เดือนละช่วงที่มีกิจชื่อเสียงอะค่ะจะอ่านได้แค่นั้นเลยเพราะว่าแต่ละบทตรงเนี้ยใช้ค่าชื่อเสียงเยอะมาก ชื่อเสียงที่เก็บมาทั้งเดือนอะถ้าเอาจริงๆคืออ่านได้แค่2บทแต่เราจะมาติดอยู่ที่บทที่6ค่ะ1ครั้งเนี่ย การที่คลิกสู้1ครั้ง1วันเนี่ยจะสู้กับ last boss ตรงเนี้ยได้แค่ประมาณไม่ถึง 20% เลยค่ะเพราะฉะนั้น1บทตรงเนี้ยกว่าจะผ่านตัว last boss ตรงนี้ไปได้ใช้เวลาอย่างต่ำคือ5วัน ถึงจะผ่านตัว last boss นี้ไปได้ผ่าน1บทไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังๆมาก็คือทุกคนจะอ่านแค่เดือนละ1บทช่วงที่เป็นกิจชื่อเสียงเท่านั้นนะคะทุกคน มันทำให้เราแบบแทบจะจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอะ องค์ชาย7องค์ชาย6กุ้ยเฟยคนไหนเป็นตัวร้ายฉันยังงงเลยกุ้ยเฟยคนไหนเป็นแม่องค์ชาย7ชื่อกุ้ยเฟยตรงไหนเป็นแม่องค์ชาย6อะไรอย่างเงี้ยคือจำไม่ได้ก็เลยแบบไม่ spoil ดีกว่าเนาะทุกคนใครที่อยากจะอ่านเนื้อเรื่องก็เล่นต่อนะคะที่พิมยังคงเล่น ID นี้อยู่ก็คือเอาไว้เล่น story นี่แหละค่ะเอาไว้อ่าน story ไปเรื่อยๆเพราะว่าไหนๆก็อ่านมาถึงตั้ง 2-3 ปีแล้วใช่ไหม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าเคยเข้าวังคุณหนิงอยู่3ครั้งนะคะก็คือได้คารมคมคายอยู่3ครั้งก็ ประลองชานั่นเองนะคะจากกิจประลองชานอกนั้นก็ไม่เคยได้อะไรเลย <laughs> นอกจากแบบชื่อดัง6ตำหนัก ID นี้ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู ID ถัดไปกันเลยค่ะมาถึง use ที่2ของทัพทีมบ้างนะคะน้องวิเวียนเนาะ use นี้นะคะเล่นในเซิร์ฟยุโรปนะคะเซิร์ฟยุโรป203เนาะเล่นมา136วันแล้วนะคะเกือบ4เดือนและ4เดือนโอเค จะบอกว่าเซิร์ฟยุโรปอะต่างจากเซิร์ฟเอเชียนิดหน่อยตรงที่เขามีแคทเธอรีนมานะคะแคทเธอรีนจะมาแทนลีไปนะคะรวมไปถึงเฮนรี่ที่เป็นคนรู้ใจที่บอนกับแคทเธอรีนนะคะสำหรับ use นี้เท่าที่เคยทำวิดีโอรีวิวเอาไว้ว่าเทคนิคการไต่ rank ให้ติด1ใน10เนาะ top 10 สำหรับใครที่เล่นฟรีเพราะว่า use เนี้ยเป็น use ฟรีนะคะยังไม่เคยเติมเงินอะไรใดๆเนาะ คือตั้งแต่เริ่มเล่นมาทัพทิมจะอยู่ที่ประมาณอันดับ7 8 9 10มาตลอดนะประมาณอันดับ7อันดับ8มาตลอดนะตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่อันดับ7อยู่นะคะทุกคนนี่อันดับ7มาดูพลังกันนิดนึงนะคะ4เดือนของทัพทิมเนี่ยพลังอยู่ที่66ล้านนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ทัพทิมขึ้นตำแหน่งองค์หญิงแล้วนะองค์หญิงพิงเลอร์นะคะตำแหน่งที่26นะเป็นตำแหน่งที่ทุกอย่างโอเคมากเพราะมันมี1คลิกออกเที่ยวกับ1คลิกนัดพบให้แล้วค่ะทุกคนเป็นอะไรที่บอกว่าทนทุกข์ทรมานกับการต้องมากดทีละครั้งมากซึ่งตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูข้อมูลส่วนตัวคู่หูตอนนี้มี32คนแล้วนะคะคนรู้ใจ10คนค่ะ แล้วก็ story ถึงบทที่123แล้วนะคะ สำหรับคู่หู32คนนะคะก็หน้าตาประมาณนี้ทัพทีมเก็บชินอ๋องอ่ะได้ครบ4คนละจวินอ๋องยังไม่ครบนะคะน่าจะได้อยู่2คนอยู่มั้งแล้วก็วีรสตรียังเพิ่งมาเลยนะคะ คือทัพทีมสังเกตนะว่าเซิร์ฟยุโรปคนเล่นน้อยค่ะเซิร์ฟเอเชียทัพทีมสังเกตคือเขาเปิดเซิร์ฟใหม่ทุกๆ2สัปดาห์ยุโรปอะเซิร์ฟยุโรปเขาเปิดเซิร์ฟใหม่ทุกๆ3สัปดาห์นะ เพราะว่าคนมันเล่นน้อย พอเล่นเปิดเซิร์ฟหนึ่งไปอ่ะ ผ่านไป 3-4 เดือนเขาจะ merge server ค่ะ ก็คือเอา2เซิร์ฟมา merge เป็นเซิร์ฟเดียวกัน เอามารวมกันเป็นเซิร์ฟเดียวกัน อย่างเช่นตอนนี้เซิร์ฟทับทิมโดน merge แล้วนะคะ เซิร์ฟ203เนี่ย เอามารวมกับ204ทุกคน ซึ่งอันดับต่างๆตรงนี้เห็นไหม จะมี204โผล่ขึ้นมา คือด้วยความเราเซิร์ฟมาก่อน204ใช่ปะ เล่นก่อน204 3สัปดาห์มันทำให้เราได้เปรียบนิดนึง เขาจะจับ2เซิร์ฟรวมกันให้เป็นเซิร์ฟเดียวไปเลยนะ เป็น local serve อันเดียวกันไปเลยแบบนี้นะคะ จากช่วงก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รวมเซิร์ฟอะ จะเห็นได้จะรู้สึกได้เลยว่าคนมันจะเล่นน้อยลง มันก็ไม่ได้มีอะไรให้เรากระตุ้นที่จะอยากเล่นมากใช่ปะ แต่พอมารวมเซิร์ฟกันปุ๊บอะ คือแบบเซิร์ฟคึกคักมากเลยนะคะ เหมือนมีคนเล่นเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ อันนี้แค่ merge เฉยๆนะคะ ก็คือรวมเซิร์ฟเฉยๆ ยังไม่มีการ cross server กันเกิดขึ้นนะ ยังไม่มีการแบบว่าอำนาจข้ามเซิร์ฟอะไรนะ ชาข้ามเซิร์ฟอะไรยังไม่มานะคะ อันนี้เพิ่ง merge ไปเลยเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว ไม่ใช่ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ พอรวมเซิร์ฟเกิดขึ้นเนี่ย วังคุณหนิงตรงเนี้ยจะว่างเปล่า อันเนี้ยเพิ่งผ่านกิจอำนาจไปเห็นไหม วังคุณหนิงตำแหน่งอื่นๆว่างหมดเลย เขาจะเอาใหม่หมดเลยนะคะ จริงๆยูสนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากเนาะ ก็จะอัปเดตว่าทับทิมยังอยู่อันดับ 7 เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นหนึ่งเดียวที่เป็น non VIP ใน top 10 นะคะนี่ และฉันอยู่ตำแหน่งที่ 26 อันดับ 2 ด้วยนะ เพราะว่าอันดับ 1 อ่ะ คนนี้เขาอยู่อันดับตำแหน่ง 28 ใช่ปะ เป็นองค์หญิง ฉันก็คือ 26 อันดับ 2 นะคะ นอกนั้นเขาอยู่อันดับ 25 เห็นปะ นี่ การที่เราอยู่อันดับสูงๆตรงนี้มันดีตรงไหนรู้ไหม มันดีตรงที่ตอนที่เราไปล่าสัตว์อะค่ะ ไม่มีใครแย่งเราล่าสัตว์ ในส่วนของอีเวนต์นะคะ อ่าน story อยู่อันดับที่ 16 นะคะ บทที่ 123 อยู่เลย จริงๆ ถ้ายังไม่ merge serve นะ ทับทิมมาอยู่ติด 1 ใน 10 ไปแล้วนะคะ อันดับ 8 อันดับ 9 อะไรอย่างเงี้ย แต่พอ merge serve ปุ๊บ จริงๆ มันอ่านได้พอๆกันเลยเห็นไหม 123 124 อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโดนดันลงมาเหลืออยู่ที่ตำแหน่งอะอยู่ที่อันดับที่ 16 นะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะ ทับทิมก็ไม่ค่อยได้ปั๊มอะไรมากมาย โอเค จริงๆ วิดีโอนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็มาอัปเดต ID ที่พิมเคยเล่นมา 3-4 ปีนี้เนาะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ